بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอบคุณต่อพระองค์ที่พระองค์ยังทรงไว้ชีวิตกับพวกเรานะครับทั้งทั้งกับผมแล้วก็ทั้งท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับให้เราได้มีชีวิต ให้เราได้ มีโอกาสที่จะประกอบอามัลอิบาดะห์ประกอบคุณงามความดีนะครับเพื่อที่จะให้อามัลอิบาดะห์หรือว่าคุณงามความดีนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจแล้วก็ไปหนักในตาชั่งของพวกเราในวันกิยามะห์นะครับในวันนี้ สิ่งที่เราจะมาคุยมานำเสนอให้กับพี่น้องได้รับทราบน่าจะเป็นสิ่งที่ต่อเนื่องกับในตอนที่แล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของการอิคลาสอิคลาสุลอามันลิลลาฮิตะอาลานะครับในตอนที่แล้วเนี่ยเราได้คุยไปถึงอายะห์กุรอานนะครับว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสเอาไว้ในอัลกุรอานว่าอินนะศอลาตีวะนุซุกีกุล จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดอินนะศอลาตีวะนุซุกีแท้จริงการละหมาดของฉันและก็การอิบาดะห์ของฉันวะมามาตี วะมะฮยายะ การมีชีวิตของฉันวะมามาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้ทรงอภิบาลแห่งสากลโลกอันนี้ทุกๆอย่างทุกการดำเนินชีวิตของเราทุกๆอิริยาบถเนี่ยให้เราทำ สิ่งเหล่านั้นให้เป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ มีอีกอายะหนึ่งนะครับที่เราได้คุยไปแต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็ไม่อยากที่จะเอาหยิบยกมามาคุยในตอนนี้ใน อี พี นี้นะครับเป็นเป็นการทบทวนให้กับพี่น้องเฉยๆว่าเอ่อตอนที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องอิคลาสและมันยังค้างอยู่ผมก็เลยอยากที่จะมาคุยต่อเอ่อนำเสนอต่อนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหะดีษที่เอ่อผมได้นำเสนอเอาไว้ข้างต้นในตอนที่แล้วนะครับขอทวนให้กับพี่น้องอีกสักเล็กน้อยนะครับ ถึงหะดีษที่รายงานจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุที่ท่านอบูฮุรอยเราะห์บอกว่าซามิอะตุรอซูลุลลอฮิซามิอะตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลฉันเนี่ยได้ยินหมายถึงอบูฮุรอยเราะห์นะครับฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวเอาไว้อย่างนี้ว่า อินนะอัวลันนาซียุกฎอยะมันกิยามะติอะลัยฮิ แท้จริงมนุษย์กลุ่มแรกๆที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์เนี่ย ก็คือหนึ่งเลยกลุ่มแรกเลยก็คือรอจูลุนอุสตุชฮิดะ คือ เอ่อ ผู้ที่แสวงหาการตายชะฮีดอ่าอันนี้ผมขอแก้นิดนึงนะครับใน อี พี ที่แล้วในตอนที่แล้วผมบอกว่าชายที่ได้รับชะฮีดขอเอ่อแก้ไขข้อมูลเล็กน้อยนะครับอุสตุชฮิดะแสวงหาการตายชะฮีดนะครับ เอ่อหมายหมายหมายความว่าตัวเองเนี่ยต้องการอยากจะตายแบบชะฮีดอยากจะตายในสภาพที่เป็นชะฮีดก็เลยไปแสวงหาไปแสวงหานะครับอันนี้คนกลุ่มแรก ชายคนชายคนนี้เนี่ยฟาอูติยบิฮีถูกนำตัวมา ฟะอารอฟะฮูนิอามะฮูฟะอารอฟะฮะแล้วก็ได้มีการแจ้งให้กับเขาได้รับรู้ถึงความโปรดปรานที่เขาได้รับ ฟะอารอฟะฮะแล้วเขาก็รับทราบสิ่งนั้น รับทราบถึงความโปรดปรานนั้น นะครับ ก็ละมีเสียงกล่าวขึ้นว่า ฟะมาอามิลตะฟีฮาแล้วท่านเนี่ยได้ทำสิ่งใด ไปบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยสิ่งใดบ้างที่ท่านได้ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้หมายถึงเรื่องออกไปชะฮีดเรื่องที่ออกไปแสวงหาชะฮีดเนี่ย ชายคนนี้ก็บอกว่ากอตันจูฟีกะฉันหรือว่าผมเนี่ยออกไปต่อสู้เพื่อท่าน นะ ฮัตตาอุสตุชฮิตุจนกระทั่งว่าฉันเนี่ย ได้รับชะฮีด ก็ละมีเสียงกล่าวว่า ท่านโกหกกะซับตะท่านโกหก วะลากินนะกะกอตันตะลิอัยยุกาละที่ท่านออกไปต่อสู้เนี่ย ลีลิอัยยุกาละก็เพื่อที่จะให้มีคนเนี่ยพูดกับท่านว่า อันตะจริ มีคนบอกกับท่านว่าจรีอุนท่านเนี่ยเป็นคนกล้าหาญ ท่านเนี่ยเป็นคนเอ่อ เอ่อมีความกล้าหาญ ฟะกัดกีละ แล้วท่านก็ได้รับการสรรเสริญแล้ว จริงๆนะครับก็มีคนบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่กล้าหาญจริงๆ แต่หารู้ไหมว่าท่านเนี่ยทำไปไม่ได้เป็นไปเพื่ออัลลอฮ์ทำไป เพื่อที่จะต้องการให้มีคนบอกว่าท่านกล้าหาญเพื่อให้มีคนสรรเสริญเยินยอท่านแล้วก็ท่านได้รับสิ่งนั้นจริงๆนะครับซุมมาจากนั้นอุมิรอบิฮีก็มีคำบัญชามาให้ฟะซูฮิบะอาลาวะจิฮิฮีหลังจากนั้น ก็มีคำบัญชาให้ลากเขาโดยคว่ำขมำหน้า ลงกับพื้นต่อจากนั้นก็ลากเขาเอาไปโยนในนรกยะฮันนัมนะครับอันนี้คือชายกลุ่ม คนกลุ่มที่หนึ่ง ที่ต่อจากฮะดีษที่แล้วนะครับที่ค้างอยู่ผมก็เลยทบทวนให้กับพี่น้อง สักเล็กน้อยอันนี้จะบอกว่าชายกลุ่มแรกหรือว่าคนกลุ่มแรกที่จะถูกสอบสวนในวันกิยามะห์คนกลุ่มที่สองครับพี่น้องท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิ ท่านอบูฮุรอยเราะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกต่อไปว่า วะรอจุลุนชายคนหนึ่ง ตะอัลละมันอิลมะศึกษาหาความรู้วะอัลละมะฮูแล้วก็ไปสอน ไปเรียนมาแล้วก็ไปสอน วะกอรออัลกุรอานะแล้วก็ได้อ่านคัมภีร์อัลกุรอาน ฟะอุติยะบิฮิ แล้ว ผลงานของเขาก็ได้ถูกนำมาเสนอแก่เขา จากนั้นได้ชี้แจงถึงความโปรดปรานต่างๆให้แก่เขาเขาก็ได้รับรู้ในสิ่งต่างๆเหล่านั้น ฟะอุติยะบิฮิฟะอัรรอฟะฮูนิอะมะฮูฟะอะรอฟะฮา นะจากนั้นผลงานต่างๆก็ถูกนำมาชี้แจงถูกนำมาเสนอให้กับเขา นะครับ และเขาก็ได้ทราบแล้ว แล้วก็เขาแล้วเขาก็ได้รู้รับรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้ว ข้อละ มีเสียงกล่าวขึ้นว่า ฟะมาอามินตะฟีฮา สิ่งใดบ้างที่ท่านได้ทำในเรื่องนี้ นะครับสิ่งใดบ้างที่ท่านได้ทำที่ท่านได้กระทำไว้ในเรื่องนี้เรื่องที่ท่านไปเรียนมาเรื่องที่ท่านไปสอนเรื่องที่ท่านอ่านกุรอานเนี่ย สิ่งใดบ้างที่ท่านทำไป ข้อละชายคนนั้นกล่าวว่า ตะอัลลัมตุลอิลมะวะอัลลัมตุฮูฉันเนี่ยได้ไปศึกษาหาความรู้มาแล้วได้นำความรู้ไปสอนแก่ผู้อื่นวะอัลลัมตุฮู ตะอัลลัมตุลอิลมะวะอัลลัมตุฮูฉันเนี่ยได้ไปศึกษาหาความรู้มาแล้วก็เอาแล้วก็นำเอาความรู้ที่ได้เรียนได้ศึกษามาเนี่ยไปถ่ายทอดไปสอนให้แก่ผู้อื่น วะกอระ เอ่อวะกอเราะตุฟีกันกุรอานะแล้วก็ได้แล้วก็ฉันเนี่ยได้อ่านกุรอานเนี่ยเพื่อท่าน วะกอเราะตุฟีกันกุรอานฉันผมได้อ่านกุรอานเพื่อท่าน ก็ละก็มีเสียงเอ่ยหรือว่ากล่าวขึ้นว่าแกทับตะท่านโกหกท่านไม่ได้ทำอย่างนั้น นะ วะลากินนะกะตะอัลลัมตันอิลมะแต่ท่านเนี่ยไปศึกษาหาความรู้มา ลียุกอละ อาลิมุนเพื่อให้มีคนพูดกับท่านว่าท่านเป็นอาลิมท่านเป็นผู้รู้ วะกอเราะตันกุรอานะและที่ท่านได้อ่านกุรอานไปเนี่ยลียูกอละฮุวะกอริอุนก็เพื่อให้มีคนกับ พูดกับท่านว่าท่านเป็นกอริท่านเป็นนักอ่าน ฟะกัดกีละแล้วท่านก็ได้รับการสรรเสริญสรรเสริญเยินยอจริงๆมีคนบอกท่านเป็นอาลิมจริงมีคนบอกกับท่านว่าท่านเป็นกอริเป็นนักอ่านจริงๆแต่เปล่าเลยครับมีเสียงบอกว่าแกซับตะ ท่านเป็นเอ่อท่านพูดโกหก จากนั้นซุมมาอุมิรอบิฮีจากนั้นก็มี คำบัญชามาให้ลากเขาในสภาพที่คว่ำหน้าลง แล้วก็ลากไปจนกระทั่งเอาไปโยนในไฟนรก นะครับอันนี้คนกลุ่มที่สอง เอ่อเราสังเกตดูนะครับเรื่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับท่านพี่น้องเรื่องการไปแสวงหาชะฮีด เรื่องการไปแสวงหาความรู้แล้วก็นำไปถ่ายทอดนำไปสอน แต่พลาดอยู่นิดเดียวว่าพลาดที่ชายสองคนนี้หรือว่าบุคคลสองกลุ่มนี้ทำสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปเพื่อสิ่งอื่นเพื่อให้มีคนมาบอกว่าเป็นคนกล้าหาญบ้างแหละเพื่อมาบอกว่าเอ่อให้ให้มีคนมาบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้บ้างแหละเป็นคนนักอ่านกุรอานบ้างแหละ นะไม่ได้เป็นไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวนะครับผลเป็นยังไงครับพี่น้องผลก็คือทั้งคู่ สองบุคคลคนสองกลุ่มที่ได้กล่าวมาเนี่ยถูก ลากเอาไปโยนนรกทั้งหมดเลย มีอีกนะครับท่านพี่น้อง และท่านนบีกล่าวต่อไปว่าวะรอจุลุน วัสซะอัลลอฮุอะลัยฮิ แล้วก็ชายคนหนึ่ง ได้ประทาน เอ่อหมายถึงผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัสซะละวัสซะอัลลอฮุอะลัยฮิ วะอะตอฮุมินอัศนาฟินมาลีกุลลิ หมายถึงผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความสะดวกให้แก่ให้แก่เขา วะอะตอฮุมินอัศนาฟินมาลีและได้ประทานทรัพย์สมบัติให้กับเขาประทานทรัพย์สินให้กับเขา ทำไมต่อครับฟะอูติยบิฮิฟะอัรรฟะฮูนิอะมะฮูฟะอารฟะฮาแล้วผลงานแล้วก็ดังนั้นผลงานของเขาก็ได้นำถูกนำมาเสนอแก่เขาจากนั้น ก็ได้มีการชี้แจงถึงความโปรดปรานต่างๆให้แก่เขา เขาก็ได้รับรู้สิ่งต่างๆเหล่านั้น นะครับ ฟะอุติยบิฮิฟะอารอฟะฮุนิอะมะฮูฟะอารอฟะฮะ ผลงานต่างๆก็ได้ถูกนำมาเสนอถูกนำมาชี้แจงให้กับเขาแล้วเขาก็ทราบ ถึงผลงานหรือว่าถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นกอละก็มีเสียงกล่าวขึ้นว่าฟะมาอามินจะฟีฮาสิ่งใดบ้างที่ท่านได้ทำในเรื่องนี้ นะ สิ่งใดบ้างที่ท่านได้ทำในเรื่องนี้หมายถึงความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้กับชายทั้งกลุ่มแรกกลุ่มที่สองและก็กลุ่มที่สามเนี่ยชายคนกลุ่มแรกเอ่อชายกลุ่มแรกก็คือได้มีโอกาสนะครับออกไปสู้รบในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แสวงหาชัยฮีดเนี่ย ท่านทำอะไรกับการที่ได้รับความโปรดปรานตรงนี้มาบ้าง ทำเพื่ออัลลอฮ์ไหมหรือว่าทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อสิ่งอื่นเหมือนกันคนที่ไปศึกษาหาความรู้ก็เป็นความโปรดปรานนะท่านพี่น้องนะใครที่ได้มีโอกาสไปศึกษาหาความรู้เนี่ยก็เป็นความโปรดปรานท่านพี่น้อง เราเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในคันลองอยู่ในหนทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับทรงพอพระทัยเนี่ย อัลลอฮ์จะให้เราเนี่ยเข้าใจศาสนาการเข้าใจศาสนาหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้เราเข้าใจศาสนาก็คือการศึกษาหาความรู้นะครับ คอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะฮูทั้งๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับพวกเราไว้ว่าคอยรุกุมคนที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่าน คือมันตะอัลละมันกุรอานะคือคนที่ศึกษาอัลกุรอาน วะอัลละมะฮูศึกษาแล้วก็เอาไปถ่ายทอดเอาไปสอนอันนี้คือคนที่ดีที่สุดแต่คนกลุ่มที่ผมได้เอ่ยไปให้พี่น้องได้รับทราบเมื่อสักครู่เนี่ยคนกลุ่มนี้ก็ศึกษาอัลกุรอานเหมือนกันแล้วก็เอาความรู้ เอาไปสอนเหมือนกันไปศึกษาหาความรู้มาเหมือนกันแล้วก็เอาความรู้ไปถ่ายทอดเหมือนกันนะครับแต่เขาไม่ได้เป็นคอยรุนนัสหรือว่าคอยรุกุมอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูด นะครับเพราะว่าเขาทำ ไปเพื่อสิ่งอื่นไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงไม่ได้อยู่ในกลุ่มของเอ่อบุคคลที่ท่านนบีบอกเอาไว้ว่าคอยรุกุมมันตะอัลละมันกุรอานวะอัลละมะฮู นะครับไปศึกษาเหมือนกันไปสอนเหมือนกันแต่ผิดประเด็นผิดเป้าไปหน่อยนะครับผลลัพธ์เลยออกมาไม่เหมือนกันคนกลุ่มนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเป็นคนกลุ่มที่ดีเป็นเป็นคนที่ดีที่ที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือคนที่ศึกษาอัลกุรอานและก็สอนกุรอาน แต่คนกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในหะดีษที่ผมกำลังเล่าให้กับพี่น้องได้รับทราบเนี่ย ก็คือคนกลุ่มที่สองเนี่ย เขาไปศึกษาหาความรู้เหมือนกันเอาไปสอนเหมือนกันอ่านกุรอานเหมือนกันแต่ ผิดประเด็นไปศึกษาหาความรู้เพื่อให้คนกล่าวว่าท่านเป็นอาลิม ไปศึกษาหาความรู้เพื่อให้มีคนบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้อ่านกุรอานก็บอกเพื่อให้คนบอกว่าเป็นกอริ อันนี้มันก็เลยไม่ได้อยู่ในกลุ่มคนที่ท่านนบีบอกว่าเป็นคนที่ดีที่สุดนะครับ อันนี้กลุ่มที่สามก็เหมือนกันเป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานแล้วก็ประทานความสะดวกสบายให้กับเขานะครับให้ทรัพย์สมบัติกับเขาให้ทรัพย์สินกับเขาให้ใช้ชีวิตอยู่ในบนโลกดุนยาในอย่างสุขอย่างสุขสบายกว้างขวางแล้วเนี่ยมาที่เขาได้รับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินไม่ว่าจะเป็นความสุขสบายเนี่ยถูกนำมาเสนอกับเขาถูกนำมาชี้แจงกับเขาแล้วก็เขาก็รับทราบถึงเอ่อเนี่ยมัตต่างๆเหล่านั้นแล้วก็มีเสียงถามขึ้นว่า ฟามาอามินจะฟีฮาถามประโยคเดียวกันเลยครับพี่น้องแล้วท่านทำอะไรบ้างในเรื่องนี้ ก็ล่ะชายกลุ่มที่สามก็เลยบอกว่า มาตรักตุมินซะบีลินตุฮิบบุอัยยุนฟะกฟีฮาอิลลาอันฟักตุฟีฮาละกะ ชายคนนี้บอกว่า ฉันไม่เคยทิ้งหนทางที่ท่านรักให้บริจาคผ่านไปเลย หมายถึงไม่ปล่อยให้พลาดน่ะ มีหนทางอะไรที่ฉันจะบริจาคได้และเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักเนี่ยฉันไม่เคยปล่อยให้มันหลุดมือไปเลยไม่เคยปล่อยให้มันผ่านไปเลยหมายถึงฉันบริจาคทุกหนทางทุกช่องทางละ นะ นอกจากว่าฉันเนี่ยได้ทำมันทุกช่องทางแล้ว แล้วก็ทำมันเพื่อท่านด้วย อิลลาอังฟักตุฟีฮาละกะฉันบริจาคไปเพื่อท่านด้วย กอละแกซับตะมีเสียงกล่าวขึ้นมาว่าแกซับตะท่านโกหก ที่ท่านทำไปนะไม่ได้ทำเพื่อฉัน ไม่ได้บริจาคเพื่อฉันไม่ได้เอ่อให้เพื่อฉัน วะลากินนะกะฟะอัลตะลิกอนที่ท่านทำไปเนี่ยเพื่อให้มีคนกล่าวกับท่านว่าฮุวะจาวาด ให้มีคนกล่าวกับเขาว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญ นะฟะกัดกีละแล้วก็มีคนสรรเสริญมีคนกล่าวกับท่านแบบนั้นจริงๆว่าใจบุญนะ หมายถึงชายกลุ่มที่สามเนี่ยนะครับคือคนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความกว้างขวางให้กับเขาแล้วก็ประทานทรัพย์สินให้กับเขาเนี่ย อัลลอฮฺถามว่าท่านได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างได้บริจาคไปไหมได้ทำเอ่อเอ่อดูเลี้ยงดูลูกกำพร้าเด็กกำพร้าไหมเขาบอกว่าทำทุกวิถีทางทำทุกช่องทางเลยฉันเนี่ยบริจาคไปทุกท่องทุกช่องทางเพื่อท่านเลย เพื่อพระองค์เลย นะครับแต่ก็มีเสียงกล่าวขึ้นมาว่ากะซับจะท่านโกหก วะลากินนะกะฟะอันตะลิยุกอนที่ท่านทำไปเนี่ยเพื่อให้มีที่ชายคนนี้ทำไปเพื่อให้มีคนบอกกับเขาว่าเขาเป็นคนเจาวาด เป็นคนที่ใจบุญฟักัดกีละก็มีคนบอกกับเขาอย่างนั้นจริงๆซุมมะอูเมรอบิฮีแล้วจากนั้นก็มีคำสั่งให้ลากเขา โดยการ ขมำหน้า ต่อจากนั้นเขาก็ถูกโยนลงไปในไฟนรก นะครับ นะมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ นะครับ เพียงเพราะว่าเราเนี่ยไม่ทำ สิ่งต่างๆที่เป็นอามันอิบาดะห์ เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำเพื่อสิ่งอื่นทำเพราะว่ามีจุดประสงค์อื่นแอบแฝงอยู่นะครับเราทำเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปเลยนะครับ ตัดใจจากสิ่งอยู่จากสิ่งที่อยู่รอบรอบข้างเราเราทำความดีไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับคำ สรรเสริญเยินยอจากใครหรอกนะครับเพียงเพียงพอแล้วที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงรับรู้แล้วก็รับทราบในสิ่งที่ในสิ่งที่เรากระทำจากการงานต่างๆหรือว่าอามัลอิบาดะห์ต่างๆขอเพียงแค่เราเนี่ยจะต้องมีอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์แล้วก็การงานทุกอย่างที่เราประกอบที่เราทำเนี่ย นะครับจะได้ ไปหนักในตาชั่งของเราแล้วก็จะได้ หวังผลได้นะครับเราทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเราต้องหวังผลนะครับอามันอิบาดะห์ไม่ว่าจะเป็นละหมาดศอลาตซะกาตซอม ฮัจญ์เนี่ยซอดะกอฮ์เนี่ยเราจะต้องหวังผลว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงประทานผลบุญให้กับเราไม่ใช่ว่าเราทำไปลอยๆทำไปเปล่าๆไม่มีความหวังว่าไม่มีไม่มีความหวังอะไรจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแบบนั้นไม่ได้นะครับอินชาอัลลอฮ์สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องจากลาพี่น้องไปด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้กลับมาพบกันใหม่อินชาอัลลอฮ์ในตอนถัดไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน